สวัสดีครับพบกับผมแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนจากดวงชะตารายวันในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับ ดวงชะตาที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับได้ไปเรียนอะไรเพิ่มเติมนะมันเหมือนคุณได้ไปเรียนหลักสูตรคอร์สระยะสั้นนะให้ไปเรียนเพิ่มเติมนะครับหลักสูตรระยะสั้นนะตอนนี้โอ้โหคุณได้วิเคราะห์สนุกสนานกับการเรียนมากเลยกับการทำการบ้านด้วยงานที่คุณทำหรือว่าเรื่องงานที่คุณรับผิดชอบตอนนี้นะผมมองว่าถ้าเป็นเรื่องงานนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ถ้าเป็นงานที่คุณจะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆศึกษาเพิ่มเติมนะครับกับความรู้ที่คุณเพิ่มเติมกับวิชาชีพของตัวคุณเองนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่จะเป็นเรื่องที่ติดตัวคุณไปตลอดเลยนะครับกับเรื่องงานอันนี้หรือว่าเรื่องการเรียนอันนี้หรือเรื่องหลักสูตรระยะสั้นอันนี้หรือคอร์สที่คุณเรียนอันนี้นะครับอย่ามองว่ามันไม่จำเป็นทำไมต้องเรียนมันเป็นเรื่องจำเป็นครับที่ไม่ได้ใช้วันนี้วันหน้าก็ได้ใช้ครับขอบคุณจันทร์ครับดวงชะตาที่เกิดวันอังคารเป็นไงเรามาดูกันครับมีเกณฑ์เขาเรียกว่าไปทำงานเกี่ยวกับด้านศาสนาอาจจะเข้าวัดเข้าวาไปคุยงานหรือว่าไปไหว้พงไหว้พระนะครับไปไหว้เกี่ยวกับเรื่องศาสนาของคุณนะครับไปมูเตลูกับตัวเอง ช่วงนี้นะเพราะว่ามีการเจรจาอาจจะชวนกันไปเที่ยววัด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ไปชวนกันไปเที่ยวดูสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะครับให้คุณนะให้แต่เขาว่าให้ระวังอย่างหนึ่งนะครับระวังโรคภัยไข้เจ็บโรคป่วยเรื้อรังนะครับตอนนี้คุณมีอาการป่วยเรื้อรังอยู่ ก็อย่าลืมไปหาหมอแล้วก็รักษาตามอาการแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ใช้ชีวิตแบบ safe ตัวเองหน่อยนะครับไม่ว่าจะป่วยหนักครับคุณวันอังคารครับ ดวงชะตาที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูกันครับเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณกำลังตั้งเป้าหมายอะไรสักอย่างแต่เป้าหมายเป้านี้มันเป็นเป้าที่คุณแบบเขียนบนกระดาษไว้แล้ววาดจินตนาการไว้แล้ววาดโครงร่างไว้แล้วเขียนโปรเจกต์ไปแล้วด้วย run ไปแล้วด้วยในความคิดของคุณแต่ว่ายังไม่ได้ใช้จริงนะครับคุณตอนนี้ก็กำลังมองหาโอกาสอยู่เช่นคุณต้องไปเสนองานไปเสนอ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
โครงงานไปเสนออาจจะเป็นถ้าเป็นขายของถ้าไปเสนอว่าไอ้อันนี้สินค้าเราดีนะเราเจ๋งนะหรือว่าไปเสนอว่าเราอยากผลิตสินค้านี้นะไปเสนอในทุนนะครับช่วงนี้ซึ่งก็มี โอกาสจะได้นะโอกาสของคุณในโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสที่อยากให้มองกับคนใกล้ตัวนะครับเพราะน่าจะให้คุณมากกว่าคนอื่นให้นะครับ คนวันพุธครับดวงชะตาที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นไงเรามาดูกันครับตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างแต่อย่างเนี้ยไม่เด่นไม่ดังไม่ทำนะครับคนพุธกลางคืนตอนนี้กำลังวางแผนว่าโอ้ถ้าโปรโมทสินค้านี้ไปหรือถ้าได้ไปทำงานที่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นงานอีเวนต์ให้คุณนะถ้าเป็นงานพริตตี้งานประชาสัมพันธ์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
นะครับงานโปรโมทสินค้าให้คุณนะครับเพราะว่าคุณต้องทำอะไรที่มันไม่เด่นไม่ดังไม่ทำอย่างนั้นมีชื่อเสียงกลับแน่นอนนะครับแต่ให้ระวังเรื่องการไม่เข้าใจกันนะครับในการวางแผนงานไม่เข้าใจกันในการทำงานหรือตอนทำงานมีการขัดแข้งขัดขากันเกิดขึ้นนะครับทำให้งานมันไม่โฟล์นะให้ระวังเรื่องนี้นิดนึงนะครับกดมาพูดกันครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นไงมาดูครับมันมีเรื่องราวที่คุณได้ลืมมันไปแล้วมันได้กลับมาใหม่นะครับในความรู้สึกของคุณกลับมาด้วยความบังเอิญครับไปเจอกันสมมติถ้าเป็นแฟนเก่าคุณบังเอิญไปเจอแฟนเก่าคุณถ้าเป็นเพื่อนที่ทำงานเก่าคุณบังเอิญไปเจอที่ทำงาน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
เก่าคุณเพราะเป็นเรื่องราวที่คุณได้ลืมไปแล้วครับแต่ดันไปเจอเพื่อสะกิดแผลใจของตัวเองนะครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องราวที่คุณรู้สึกว่าภาพมันแวบเข้ามาในหัวเป็นภาพเก่าๆเป็นภาพที่คุณเคยทำไว้เป็นภาพที่คุณเคยเขียนซึ่งกันและกันเอาไว้นะครับกลับมานะครับโซแซดนะครับคนพฤหัสครับ ดวงชะตาที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับละเอียดละออทำอะไรเนี่ยวางแผนนะแต่ถ้ามีการประชุมกันอยู่นะผมมองว่าคุณเนี่ยแม่งสายซุ่มแผนคุณนี่คุณวางไว้หลายชั้นจัดนะครับมีการนำเสนองานมีการพบปะลูกค้าหรือมีคนมาคุยกับคุณอย่างเงี้ยมาเหลี่ยมใส่คุณเนี่ยคุณรู้ทุกดอก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
พอผ่านมาหมดแล้วทำมาหมดแล้วไอ้เรื่องที่คนที่คุยสนทนาด้วยทำกับคุณเนี่ยคุณทำมาหมดแล้วรู้ทันหมดนะครับจับได้ไล่ทันหมดนะไม่มีใครเขาสปีดจัดเท่าคุณแล้วนะครับคนวันศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าของจริงของเทียมเจอของจริงก็จึงสู้ของจริงไม่ได้เหมือนกันครับนะครับคนวันศุกร์ครับ ดวงชะตาผู้เกิดวันเสาร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับโคตรเฮงวันนี้เป็นมันโคตรเฮงของคุณเลยนะครับสิ่งที่คุณทำไปมันประสบความสำเร็จแล้วมันลงมือทำแล้วงานเนี่ยให้คุณกับงานรับเหมาก่อสร้างนะครับงานให้คุณกับงานที่จะต้องใช้แรงงานงานให้คุณกับด้านโลจิสติกนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
คนที่ทำงานด้านโลจิสติกคนที่ทำงานทางด้านรับเหมาก่อสร้างนะครับคนที่ทำงานทางด้านใช้แรงงานนะครับอาจจะทำงานโรงงานทำงานอะไรต่างๆนะครับที่ใช้แรงงานเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับให้คุณกับคุณนะครับทำงานดีครับผลงานดีผลงานเด่นครับมีคนเชื่อมั่นในฝีมือคุณครับมีคนจ้างงานคุณต่อครับมีคนดีลงานคุณต่อถ้ามีการเรื่องต่อสัญญานะครับมีปัญหาเรื่องสัญญาคุณได้ต่อสัญญาแน่นอนครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูกันครับทำอะไรเขาเรียกว่ามีขั้นมีตอนนะทำอะไรมีเป้าหมายชัดเจนทำอะไรต้องมีที่ปรึกษานะเพราะตอนนี้คุณทำอะไรเนี่ยคุณสิ่งที่คุณคิดว่ามันดีอยู่แล้วนะครับแต่มันดีกว่านี้ได้แต่คุณก็มีที่ปรึกษาที่ดีและคอย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ช่วยเหลือคุณนะครับคุณค่อนข้างที่จะมีระเบียบวินัยมากช่วงนี้เพราะว่าคุณกำลังเป้าหมายก็คืออะไรครับก็คือรายได้ที่คุณจะได้ตามมาคุณทำเสร็จแล้วนะคุณก็ต้องไปถามบุคคลที่3ว่าไปถามบุคคลอื่นว่าเฮ้ยอันนี้มันดีไหมมันดีแล้วหรือยังมีข้อแก้ไขตรงไหนบ้างแล้วคุณจะนำมาปรับปรุงคุณทำได้อยู่แล้วครับคนวันอาทิตย์แค่คุณไม่มั่นใจตัวเองหน่อยนึงช่วงนี้คนวันอาทิตย์ครับ